สองต้นเท่าไหร่อะ
สองต้นอันนี้แสนห้าอันนี้ลดพิเศษให้เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพราะเป็นต้นมงคลครับซื้อวันนี้หนึ่งต้นแถมอีกต้นหนึ่งครับกัญชาด่างครับ ดูน้ำลายนะครับอันนี้กัญชาด่างครับ
แต่ว่า
ลูกค้ามาแล้ว
สวัสดีครับที่โทรนัดกัน
ใช่ครับ
คุณคุยศักดิ์ใช่ไหมครับ
โอ้โห
อ๋อใช่ใช่ไหมครับ
ตัวจริงหรือเปล่าที่รัก
ส่วนใหญ่ใน Facebook ที่ถ่ายเนี่ยคือไม่ค่อยเห็นตัวนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยมาปรากฏตัวให้ลูกค้าเห็นครับเพราะส่วนใหญ่จะถ่ายต้นไม้ครับ
เหรอ
ปกติเนี่ยเพิ่งเฮ้ย อย่าพูด
จ้ะจ้ะแม่ไม่พูดแม่ไม่พูดพ่อก็ห้ามพูดเข้าใจไหม
จงพูด
คือฉันเนี่ยปกติเนี่ยขายบอนไซพอบอนไซขายดีปุ๊บขายได้สิบห้าล้านสี่ต้นนะสี่ต้น
สี่ต้นสิบห้าล้าน
ใช่
ตังไปไหนล่ะแล้ว
แม่ต้องพูดบทฉันเยอะให้ฉันพูดก่อนเดี๋ยวฉันลืม
บทอะไร
ขายต้นไม้เหี้ยเนี่ยพูดเยอะมาก นี่เอางี้
มันเป็นอะไรวะไอ้ต้นไม้อันเนี้ย
อันนี้เป็นต้นไม้จ้ะ
ต้นยังไง
ต้นภูด่างจ้ะ
ภูด่างจริงด้วย
ภูด่างสะพรึงจ้ะแสนห้านะ
ต้นแค่นี้แสนห้า
ไม่ต้องพูด
ตอนนี้คนมาเล่นภูด่าง
ไอ้หนูเหมือนขายไปคิดไปอะลูก
อยากเป็นตัวพ่อมากเลยครับนั่งนี่ แป๊บนึงฮะ
อะไรลูก
โอ้ลูกค้าโทรมา
ไม่ก็คุยกับผมก่อนไงจะได้จบๆไป
ครับคุณอเนกไอ้ต้นในไอ้ที่ประกวดได้หนึ่งที่งาน Impact ใช่ไหมครับโอ้โหสามแสนเลยเหรอครับโอ้โหให้สามแสนเลยเหรอครับ
หน้าหน้า
เออ
หน้าเป็นแสดงเหมือนการแสดง
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอคิดดูก่อนนะครับโอนเลยเหรอครับ โอเคครับโอเคครับ
หน้าเยอะหน้าเยอะหน้าขยี้หน้าขยี้หน้า
ได้เลยครับคุณเอก
ขยี้หน้า ยอด
วางสายยังไอ้น้อง
วางแล้วครับ
วางแล้วใช่ไหมไอ้ต้นไหนว่าสามแสน
นี่ไงครับ
ต้นไหน
โอ้ยพันพันพันโอ้ยตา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 ยเกือบเกือบไปล่วงครับ
สามแสน
นี่ครับประกวดงาน
คุณอเนกโทรมา
ใช่ครับ
ไอ้น้องพี่เห็นก่อนเอาอย่างนี้เอาไปขายให้เขาเถอะ
ทำไมล่ะพี่สามแสนนี่ราคาดีแล้วนะ
นี่แสนห้าผม
ก็ดีแล้วไงไปขายให้คุณอเนกมาได้ตั้งสามแสนลูก
ผมกดวางไปแล้วครับปฏิเสธเขาครับ
เอาเหรอ
เพื่อจะมาขายคุณเนี่ยครับ
ที่รักอยากได้อะ
อยากได้บ้านอะไรพี่มีอยู่สามร้อย
จนนี่เฮีย
ทำไมไปว่าลูกค้าอย่างนั้นล่ะ
เฮียไม่น่าคุยมันเจ็บคอมาก
เดี๋ยวลูก
สัตว์เอ้ย
เป็นลูกค้าไม่เอาลูกไม่เอา
เออ
เย็ดเคเอางี้ไหมล่ะจบจบเลย
เอายังไง
เอาต้นไม้ไปเอาเมียคุณมา นี่
ไอ้แจ็คกูพอจะมีตังค์จ่ายบ้างอย่าตัดสินใจแบบนั้นเมียผมผมก็รักครับเอาสองต้นเท่าไหร่อะ
สองต้นอันนี้แสนห้าอันนี้ลดพิเศษให้เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพราะเป็นต้นมงคลครับซื้อวันนี้หนึ่งต้นแถมอีกต้นหนึ่งครับกัญชาด่างครับ ดูน้ำลายนะครับอันนี้กัญชาด่างครับ กัญชาด่างนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ที่รักเนี่ยเห็นเขียวๆไม่ได้นะคะ
นี่ได้เดี๋ยว
แต่ว่า
โดดเอางี้เอางี้ซื้อไปปุ๊บนะครับแถมขนมหวานสิบอย่าง บนโต๊ะมีแต่ขนมหวานสัตว์
นี่มันมันต้องไปเลี้ยงอีกนานนะดิไอ้นี่ออโต้หรือฟอโต้อุ้ยสัตว์เลย
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี